ก็สวัสดี ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ครูบาเป็งนะครับ ทุกท่านนะครับและเพื่อน ศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับผมนะครับ ปู่ฤาษีจักรมุกดำปภาคโรนะครับ วันนี้เป็นพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกณวัดป่าสันติกุสุมาน จังหวัดสกลนครนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับจะพบเกจิคณาจารย์นะครับ ฝ่ายสงฆ์และฆราวาสนะครับ เกจิอาจารย์นะครับร้อยแปด ร่วมร่วมกันนะครับ ปั่นธรรมนะครับให้ พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ครูบาคำเป็งทุกคนนะครับที่ร่วมงานในวันนี้ เรา จงไว้อาลัยให้ความเคารพหลวงปู่เป็นเวลาห้านาทีนะครับขอเวลานะครับ ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับส่งจิตนะครับ ถึงหลวงปู่นะครับทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่สละเวลามาณบัดนี้ พลขอเชิญด้านหน้าหน่อยครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ
ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับให้ประนมมือขึ้นจะได้จุดเทียนชัยเป็นปฐมฤกษ์
พระประสงค์นะครับอ่า
นะครับ ในการ
สาธุนิมนต์ครับ
สังโฆ มัคคะ ภราทุจา เอ เจตังรัตนาตยัง เอตัสสา นุภาเว นะ สัพพ โส ทิ ภวันตุ โน
สวากขาโตภะคะ วตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มะอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมป
สัทธโวเมสุนันตุ บุทธทัสสนกาโลอายันตา สังฆปยิรุปาสนกาโล อายัมภดันตา ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังบุทโธเมสรณังวรังเอ เตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพดา
เรนะนะมามิหัง
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง
นามการานุภา หันตวาสัพ
สัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพดา
เว
นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะกาชานุปัตวา นาโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพดานะโมการาสเตเชนะ เวติมิโห มิเต ชวา อาเสวะระโวจานิวัตโตจาสันตุทิกกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง อันติจะโสวจะสัตตาโสกุเลสุอนันตุกิโต นาจักกุดังสมาจเรกินติเยนะวิญญุปริอุปว ดโย สุขิโนวะเอมิโนโกสุ นาปโรปรังนิโกเพ ทากตจิต โต มากินจิปาปมาขมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปาวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนา อาเปตยันจักขุมาเอกราชาสันติปะคาอปตนาสันติปาดาอวัจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตาเวดาปฏิกมาสาหสัจเจกเตไมหะเมสัจจปารมิติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ รัมปนารวกมากมทาทยังขังขันติสุดันตวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตยสาภวตสุดารุนันตังอาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโด ตันเตยสาภวัตตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังโสคโนสุโมโตจาสุยิทังพระมจาริโส ปาดักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปดักกินัง ปาดักกินังมโนกัมมังปานิทิเตปดักกินัง นิกตวานลพันตเท ปาดักกิเน พระมกายิกาเดวาสัดดามนุสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาปารณสียังอิสิปตเนมิ นุตรังธัมมจักกังอาปฏิวัติยังสัมมาเนนวาพระ
ปจา อธิกาสุขีอัตนังบริหารันสัพเพวตรายานุทิสายสันอาเวราปยาปจาอธิกาสุขีอัตนังบริหารันโตสัพเพ
โกติโยอภิรูโปมหาปัญโยทาเรนโตปิตกัตตยังนิปันนังปรมังสุขังสาติโอมจิตอมท่งสิทธิบ่ได้ทรงอาจสิทธิบ่ได้ประมาทคู่เห็นน้อยพอก็กลมดูเห็นน้อยคู่ก็กลมกราบคู่อาบไตสิทธิบ่ได้อาบเหนือสิทธิน้ำพอก็น้ำคู่สาธุสาธุฟุ้งขาทั้งหลายเหล่านี้ขอโอกาสลาตนาลูกขาเทวดาเจ้าทั้งพระอินทร์พระพรหมพญายมราชพระเจตปะพระมหาประธานเจ้าทั้งสิบแปดพระคัมภีร์พระสังคินีพระลีพังคะโปรดได้เสด็จลงมานิยมสมพรแก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้ขอเพิ่ง
ปลุกน้ำเรื่อยๆเด็กขึ้นมาปลุกน้ำมารานักมวยขึ้นมาบัดนี้ปลุกกายกายดีวิธีโถมันน้อยแต่ตนปลุกทั้งหลายโอ้คุณอาครู ทั้งหลาย
ติยาองค์พระพุทธเจ้าคณะสัตยาทั้งตน
มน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 พุทธังราธนานังธรรมังราธนานังสังฆราธนาคุณหลวงราคุณพระทั้งหลายโอ้ พุทธสิทธิธรรมสิทธิสังฆสิทธิยินดีมหายินมาเทวรานังมหาจิตยานามหา
อิทิริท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 ิริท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 ิทิริทิ
โอ้ โอ้ มาแล้วกันไรที่สุดจากสวรรค์ ให้มีโชคฉับพลัน ดังใจหมาย ให้หมดทุกข์หมดโศกสุขใจกายสารพัดศัตรูมาลายสิ้นด้วยบารมีตีสุดโอ้
สาธุปรินิมหาเอติยังกบริยาวันติตมรันนมาติริ นำเสียปฏิทีนิยนามปริยเตีย อมเปเดนาสิเนกเรเนเอนาบาดีเทมอมตนองอมริพมิตังยตังเจตังจงจรังเจเตธมหาจิเตียนเตียนเตียมหาลาโพธิตมหารจิตมังเกิดเกิดเกิดนะเบิกเบิกเบิกหาเบิกมนต์ทั้งหลายเบิกเบิกปู่เจ้าสิงห์ตมิงไทยปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์โกดปูทั้งสามโลกกูจะปลูกปลูกด้วยฟ้ากูจะปลูกด้วยดินกูจะปลูกด้วยอินกูจะปลูกด้วยพรหมกูจะปลูกด้วยยมกูจะปลูกด้วยยักษ์กูจะปลูกด้วยราทั้งหลายพ่อกูที่นากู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 พวกมึงเป็นลูกปู่เจ้าสิงห์กับมิงพายกูทั้งหลายจงเปิดเบิกเลิกเบิกชัยเบิกมนต์ทั้งหลายนะมามิหังสวา ชยันตุ โพธิยามุเรสากยานังนันทิวันตโน เอวังตวังวิชโย โหหิ
ครับสำหรับงานวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ที่มาร่วมงานนะครับ ผมฤาษีจากมุกดำประภากโลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ งานวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยพวกท่านนะครับ ถ้าไม่มีพวกท่าน งานวันนี้ก็จะไม่สำเร็จอย่างที่คาดหมายไว้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ด้วยใจจริงจากผมปู่ฤาษีจักรมุกดำนะครับ สวัสดีครับ